Hi everyone, how are you? Welcome everyone, come back to our classroom. สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้ามาสู่ห้องเรียนของคุณครูอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาดูเนื้อหาของวันนี้ของเราก็คือเรื่องของ Merry Christmas นะครับ Merry Christmas ก็คือวันที่เขาเฉลิมฉลองกันนะครับ ไปดูกันนะครับว่า ข้อมูลเกี่ยวกับวันคริสต์มาสนั้นจะมีอะไรให้เราดูนะครับ โอเคครับ มาดูคำศัพท์ของเรานะครับ Vocabulary คำศัพท์ของ คุณครูนะครับจะมีคือ 1. Sleigh sleigh star star Christmas tree Christmas tree snowman snowman angel angel Santa Claus Santa Claus bell bell gift gift ครับ อันนี้เป็น vocabulary นะครับ เป็นคำศัพท์ของเรานะครับ ครับ เดี๋ยวเราไป ดูต่อไปว่า คำศัพท์แต่ละคำศัพท์นั้นมันคืออะไรนะครับ โอเค ไปดูกันเลยนะครับ โอเค the first word sleigh. Everybody repeat after me. Sleigh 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 คืออะไรครับ What does it mean? Sleigh ก็คือ รถเลื่อนนะครับ ที่สามารถเลื่อนบนหิมะได้นะครับ ไม่ต้องมีล้อนะครับ ไม่ต้องมีล้อ รถเลื่อน โอเค How do you spell? S L E I G H. One more time. S L E I G H. Sleigh sleigh ครับก็คือ ล้อเลื่อนนะฮะรถเลื่อนนะครับ sorry รถเลื่อนนะครับ Angel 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 คืออะไรครับเด็กๆ angel ก็คือ นางฟ้านะครับ โอเค Everyone repeat again. Angel. Angel. Good. How do you spell? A N G E L. Angel. One more time. A N G E L. Angel. What does it mean? คืออะไรนะครับ นางฟ้าครับ ถูกต้องครับ Angel ก็คือนางฟ้า เชื่อว่านางฟ้าจะมาให้พรในวันคริสต์มาสนะครับ โอเค next เราไปดูคำต่อไปกันนะครับ Star. Star. Everyone repeat after me. Star. Good. Star. Star ก็คือดวงดาวนะครับ ดวงดาวที่เราจะเห็นในงานวันคริสต์มาสจะต้องมี star ก็คือจะต้องมีดวงดาวหรือดาวมาติดอยู่บนต้นคริสต์มาสนะครับ โอเค everyone, how do you spell? S T A R. Okay, one more time. S T A R. Star. Star. Okay, good job. Next. Santa Claus. Santa Claus. นี่ครับก็คือ Santa Claus นะครับ Santa Claus โอเค เด็กๆ น่าจะรู้จักนะครับ Santa Claus ก็คือคนที่สวมหมวกสีแดงแล้วก็มีคาวยาวนะครับ โอเค everyone repeat after me again. Santa Claus. Santa Claus. Okay, how do you spell? S A N T A C L A U S. Santa Claus. Okay, one more time. S A N T A C L A U S. Santa Claus. โอเคนะครับ Santa Claus ก็คือคนที่จะมาให้ของขวัญให้เรานะครับในวันคริสต์มาสนะครับ โอเค next.
โอเค อันนี้นะครับเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ วันคริสต์มาสนะครับ มันต้องมีต้นนี้นะครับ โอเค ต้นนี้คืออะไรนะครับ Christmas tree ครับ Christmas tree. โอเค everybody repeat after me. Christmas tree. Christmas tree. Okay, good. What does this mean? ก็คือต้นคริสต์มาสนะครับ ต้นคริสต์มาสโอเค How do you spell? C H R I S T M A S T R E E Christmas tree. Okay, Christmas tree. Next. โอเค ต่อไปนะครับเป็น bell. Bell. Repeat after me, everyone. Bell. Yes, good. Again, bell. Bell. Okay, good. How do you spell? B E L L bell. Okay, it's bell ก็คือกระดิ่งนะครับ หรือระฆังนะครับ bell ก็คือกระดิ่งหรือระฆังนะครับ ที่เอาไว้สั่นกระดิ่งให้เสียงดังนะครับ โอเค good. โอเค Next, snowman. Everyone repeat after me. Snowman. Snowman. What does it mean, snowman? Yes, good. มันก็คือ snowman ก็คือมนุษย์หิมะนะครับ มนุษย์หิมะ เราจะเรียกว่า snowman. Okay, how do you spell? S N O W M A N snowman. Snowman. One more time. S N O W M A N snowman. Snowman. Good. Next. Gift. Gift. โอเค สิ่งนี้คือสิ่งที่เราอยากได้มากที่สุดนะครับ ในวันคริสต์มาสนะครับ ก็คือ gift.
What does it mean? Gift. Yes ใช่ มันก็คือของขวัญนะครับ ของขวัญ ก็คือสิ่งที่ครูอยากได้มากที่สุดแล้วกันนะ แต่เด็กๆไม่รู้เหมือนกัน แต่ครูก็อยากได้ gift. โอเค How do you spell? <coughs> G I F T. Gift. Gift. Okay, one more time. G I F T. Gift. Okay, good. อันนี้ก็คืออะไรครับ ของขวัญนะครับ Good. Next. โอเค ต่อไปนะครับ เราจะมาดูโครงสร้างประโยคนะครับ ว่า what is it นะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ What is it? โอเค ทุกคนอ่านตามนะครับ What is it? What is it? โอเค อันนี้ก็คือถามว่ามันคืออะไรนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็ตอบว่า it is a หรือ an นะครับ is a หรือ an นะครับ ว่ามันก็คืออะไรนะครับ <coughs> ครับ ไปต่อนะครับว่าเราจะใช้ประโยคนี้ในการถามวันคริสต์มาสยังไงนะครับ ไปต่อโอเค เรามาดูโครงสร้าง เรามาดูประโยคของเรานะครับ ว่าเราจะใช้ยังไงนะครับ ยกตัวอย่างข้อหนึ่งนะครับ What is it นะครับ What is it? เราก็ตอบว่า It is a gift. It is a gift นะครับ ว่าถามว่ามันคืออะไร เราก็ตอบว่ามันก็คือของขวัญนะครับ โอเค good. Next. What is it? What is it? It is a snowman. It is a snowman. Okay, good. One more time. What is it? What is it? It is a snowman. It is a snowman. Okay, good. Next. Okay, what is it? What is it? ครับ It is a คืออะไรครับนักเรียน อันนี้คือ ครับภาษาอังกฤษครับ It is a bell. Okay, what is it? It is a bell. It is a bell. Okay, one more time. ครูจะถามแล้วก็นักเรียนก็จะตอบนะครับ What is it? Good. It is a bell ครับคำตอบก็คือ It is a bell. Good job. โอเค สุดท้ายนี้นะครับ การบ้านนะครับ คุณครูก็อยากให้นักเรียนไปถามกับเพื่อนๆนะครับ What is it นะครับ It is a อะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับวันของคริสต์มาสหรือไม่เกี่ยวก็ได้นะครับ ที่เป็นสิ่งของนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนเขียนมาให้นะครับ 5 ข้อนะครับ 5 ข้อ ให้เขียนมาให้คุณครู 5 ข้อ โดยที่เกี่ยวกับวันคริสต์มาสของที่เกี่ยวกับวันคริสต์มาสหรือไม่เกี่ยวก็ได้นะครับ 5 อย่าง โดยใช้ประโยคว่า What is it? แล้วก็ตอบว่า It is a อะไรนะครับ ให้นักเรียนไปหามานะครับ 5 ข้อนะครับ ครับต่อจากนี้คุณครูก็ต้องขอกล่าวสวัสดีนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคาบต่อไปนะครับ ครับสวัสดีครับ Goodbye.